ช่วงที่อิเซกินะครับไปสู่ตลาดโลกนั่นคือในยุค 1960 นะครับเป็นยุคที่อิเซกินะครับได้ส่งออกรถไถขนาดเล็กและขนาดกลางนะครับที่เป็นไซส์ที่อิเซกิหรือรถญี่ปุ่นเนี่ยทำได้ดีนะครับไปสู่ตลาดโลกนะไม่ว่าจะเป็นรถรุ่น TS หรือต่อมาเป็นรุ่น TL นะครับทำให้ได้รับความนิยมมากๆรวมถึงในปัจจุบันบ้านเราก็ยังใช้กันอยู่เลยนะต่อมานะครับอิเซกินะครับได้ทำการช็อกวงการของรถไถในโลกใบนี้เลยครับโดยการเป็นพันธมิตรนะครับจับมือกันระหว่างอิเซกิและแมสซี่เฟอร์กูสันนะครับในการเข้าถึงทรัพยากรรวมถึงเทคโนโลยีต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นแมสซี่และอิเซกินะครับในการผลิตแชร์ข้อมูลกันในการผลิตกันทั้งคู่นะครับแชร์ข้อมูลตัวเล็กให้กับทางแมสซี่เฟอร์กูสันในการผลิตนะครับรวมถึงรถไถขนาดใหญ่นะที่แมสซี่แชร์ให้กับอิเซกิในการผลิตนั่นเองนะรถไถอิเซกินะครับในประเทศไทยตอนนี้นะครับได้นำเข้าจากบริษัท ISC Farm Machinery ที่ขายทั้งอิเซกิและแมสซี่เฟอร์กูสันนะครับโดยมี 4 รุ่นขายดังนี้นะครับในปัจจุบันนั่นคือ 1 NTZ 227 27 แรงม้า 2 NT 542 42 แรงม้า 3 NT 554 54 แรงม้าและ 4 สุดท้ายนะครับ T97C 97 แรงม้า